อืมไททานิกเหลือตั้งพันหนึ่งแหละแต่ว่าการกระตุ้นคือหมดแล้วทุกคนอืมแต่แปลกก็คือไอ้ทำไมไททานิกมันเหลือตั้งหนึ่งพันเลยวะคือปกติมันน่าจะหมดแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันน่าจะมีคนแลกแบบเออถล่มทลายไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคืออันนี้คือพี่แลกแล้วแป๊บนึงไททานิกคือใช้นี้ห้าตัวใช่ไหมเพื่อเป็นไททานิกอืมการกระตุ้นคืออ๋อใช้เอเจละสิบตัวแต่มันมีสามสิบอืมเดี๋ยวนะคือหนึ่งรอบคือใช้สิบตัวแต่มันแลกได้ประมาณสักห้าสิบใช่ไหมห้าสิบมันก็น่าจะลดไปประมาณห้าร้อยดิเออใช่ปะเด้อเดี๋ยวเราก็แจกฮิวแล้วกันแป๊บนึงนะทุกคนพี่ขออนุญาตแลกมาก่อนอ่ะแลกมาหนึ่งร้อยโอ้โห เอ เอฟ เค ในวันทั้งคืนนะแม่งโคตรดีทุกคนอ่ะ แลกมาสิบสี่เอายังไม่หมดอีกเหรออ่ะยี่สิบสามแลกมาอืมแล้วก็อันนี้อีกสองได้เท่าไหร่ครับได้มาสามสิบเจ็ดถ้าไปขายคือหกใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะโอ้โหสามสิบเจ็ดราคาสองร้อยสี่สิบอืมถ้าไปขายคือก็น่าจะดีอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าราคามันก็น่าจะไม่เออมันน่าจะไม่ใช่ประมาณนี้ทุกคนราคามันน่าจะต่ำกว่านี้อ่างั้นพี่แลกแล้วกันเผื่อได้เออ shiny mythic อะไรเงี้ยเปิดมาหนึ่งสองสามอืม โอ้ย แม่งตัวธรรมดาหมดเลยเร็วก็ตอนนี้ฟาร์มของพี่มันก็อืมค่อนข้างที่จะเออสมดุลแล้วนะเพราะว่าเบอร์บางตัวก็คือเป็นไข่ทุกคนบางตัวเป็นฟินแบบ dust ปกติมันก็มันก็มีแต่ drop ของเดียมาทุกคนอ่าแล้วก็รู้สึกว่า leak update หน้าน่าจะมาทุกคนเป็น เป็นโก rainbow pet ทุกคนรู้สึกว่าเราจะสามารถเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยไปค้าเป็น rainbow ได้ใช่ไหมสัตว์เลี้ยงที่เราเออเลี้ยงเนี่ยเอาไปค้าเป็น rainbow ได้เพื่อจะได้ของ drop ที่ยังไงดีมันดีกว่าเดิมอะไรประมาณเนี้ยน่าจะใช่แหละมั้งอ่าแป๊บนึงพี่ขออนุญาตเออฟักไอ้นี่ออกมาก่อนอ่าเยตีออกมาแล้วก็กอบบินโอ้ยกว่าจะได้ถึงขนาดนี้โอ้ยแม่งยากนะเว้ยโอ้โหอ่าโอเคแล้วก็ไข่ผึ้งไข่คอกกี้พี่ว่าเออพี่เลิกฟักแล้วเดี๋ยวเออเดี๋ยวค่อยทิ้งมาทุกคนเออแล้วก็มีน้องคนนึงนะเขาบอกว่าเวลาน้องเขาเข้าเกมมาไอ้พวกสัตว์เลี้ยงเนี่ยคือมันชอบหายไปใช่ไหมอันนี้พี่ก็แก้ไม่ได้ทุกคนเพราะว่ามันคือบางทีพี่ก็เป็นบางทีพี่ก็เออพี่ก็ไม่เป็นอ่ะอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันต้องร้อยทางคุณเออคุณเฟสตันไม่ก็ทางตัวเกมพี่เกมเออทางตัวเกมเพชรซิมมันเนี่ยมันแก้เองอะทุกคนอ่าไม่มีของดีเลยเหรอโอ้โหมันจะเกลืออะไรประมาณนี้ไม่มีเลยไม่มีของดีเลยเยติก็เออได้ monkey มาเอามาสักหน่อยแล้วกันส่วนนี้เออได้ไข่กระต่ายโอ้แม่งเอ้ยแป๊บหนึ่งหาตัวอ่ะอันนี้ไข่ผึ้งแมวอ่ะวางมาเลยอืมอ่ะแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวเราแจกฮิวก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก่อนอาทิตย์ที่แล้วคือเราสุ่มฮิวได้ประมาณสิบสองตัวเหรอหนึ่ง สอง สามแจกทั้งหมดสามตัวอืมฮึอ่าเราจะแจกตัวอะไรดีไอตัวนี้ก็น่าสนใจอู้แต่ราคาถูกมากเลยอืมสิบเก้า สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอืมฮึงานพี่แจกเออไอเจ้า pirate dog หนึ่งตัวแล้วกันกับพยูนหนึ่งเอ้ยปะปะเออแมวน้ำหนึ่งกับไอเจ้าไอจาระดาก็แล้วกันสามตัวอ่ะเอาขึ้นมาเลยครับพี่น้องอ่ะประมาณนี้งั้นก็สำหรับใครนะที่ให้เจ้าฮิวสามตัวนี้ไปนะให้โทนะลงชื่อเข้ามาในคลิปนี้เท่านั้นนะเดี๋ยวพี่ทำการใส่หมายเลขเข้าไปคอมเมนต์นะทุกคนแล้วก็อย่าลงชื่อซ้ำนนถ้าสมมติพี่เจอพี่ขออนุญาตลงคอมเมนต์ทิ้งเลยแล้วกันนะอ่ะการแจกฮิวผ่านไปเดี๋ยววันนี้พี่ไปหาซื้อฮิวใน trading ภาษาต่อแล้วกันครั้งที่แล้วคือเราบอกว่าเออพี่จะเอาฮิวไอ กอบบินพิกเซลเนี่ยไปขายเพื่อเอา gem ใช่ไหมพี่ก็เอาไปขายเรียบร้อยแล้วคนแต่ว่ามันก็ได้ค่อนข้างน้อยนะไม่ได้เยอะขนาดนั้นน่ะตอนนี้คือราคาห้าสิบแปดถ้าไปขายคือพี่จะสามารถซื้อฮิวได้อีอีกประมาณหกตัวทุกคนเป็นหกตัวอืมเดี๋ยวแป๊บนะงั้นก็ที่นี่คือเราสุ่มฮิวได้หนึ่ง สอง สามอ่ะสามตัวน้อยนะนู่นอีเวนต์นี้มันจะได้ฮิวแบบเออฟุ่มฟุ่มฟุ่มเฟือยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราไป trading มาสร้างก่อนแล้วกันไปใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค เนี่ยพี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนั้นเป็นระบบ cloud phone ที่เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ เอ เอฟ เค แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าสมมุติทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะ ทุกคนจะได้ส่วนลด ยี่สิบบาทต่อครั้ง แล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ย ให้ทุกคนกดไปที่ ยู วี พี นะ จะมีในส่วนที่เป็นทดลองฟรี สี่ ชั่วโมง ทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย วันที่ยี่สิบสี่นี้พี่ไม่อยู่ดิไม่รู้ว่าจะกลับมาอัดคลิปทันหรือเปล่า ประเด็นเออพี่ไปพี่ไปธุระทุกคน อ่าอุ้ยราคาเจ็ดสิบเลยเหรอฮะแหมถ้าพี่รู้งี้พี่ว่าพี่น่าจะเอามาขายแต่เมื่อคืนแล้วอ่าแป๊บนึงนะลองมาขายก่อนถ้าสมมติมีคนซื้อก็ซื้อทุกคนอ่ะห้าสิบแปดเราขายสักห้าสิบแล้วกันโอ้ยถูกเกินอ่ะห้าสิบสองก็ได้ห้าสิบสอง เอ็ม ดูซิว่าจะมีคนซื้อไหมมันต้องมีสิไม่มีคงยังไม่ได้ขายเนี่ยแล้วก็อันนี้อีกเจ็ดอันอืมพี่ขายสักหกแล้วกันนะ หก เอ็ม อ่ะ หก เอ็ม พอไม่รู้จะมีคนซื้อไหมอ่ะเฮ้ยว้าไปแล้วว่ะเฮ้ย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 จังหวะนี้อือหือซื้อดิจะรออะไรอะเพื่อนใช่ไหมเอาซื้ออีกอ่ามันต้องอย่างนี้ซื้ออีกเอออีกไหมซื้อไหมเรนโบว์นั้นซื้อหรือเปล่า ไม่ซื้อ <laughs> เราขาดอีกสามสิบอืมถ้าซื้อไปสามสิบมันก็จะราคาประมาณยี่สิบสี่ สามอันเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งสามอันมันราคายี่สิบสี่ประมาณโอ้สิบแปดอ่ะอ๋อเดี๋ยวอ๋อพี่ขายไอ้ถูกกว่าราคานี่หว่าโอเคพี่เออโทษทีแล้วกันอ่ะประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวพี่เออไปหาซื้อฮิวต่อแล้วกันเราได้เจมมาละพี่ขอซื้อฮิวตามใจฉันหน่อยแล้วกันอ่ามีอะไรให้มันน่าซื้อไหมเนี่ยแป๊บหนึ่งนะดูแม่งทีละร้านนะทุกคนโกเรมอัปเดตนี้มันมีฮิวตัวไหนเข้ามาบ้างวะพี่เออตั้งแต่อัปเดตมาพี่ไม่ได้เข้าไปดูใน leak อัปเดตเลยเนี่ยว่ะใช่ไหมอ่าอันนี้เจ้า Pixel Monkey ได้จากไอ้ไอ้นี่หรออ่าร้านค้าอ๋อใช่ทุกคนอันนี้คืออะไรราคาเจ็ดสิบ golden เดี๋ยวนะ lucky elephant เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ขออนุญาตเข้าไปดูก่อนว่ามันมีตัวอะไรเข้ามาบ้างนะทุกคนไปอืม limited ฮิวมีแค่สามตัวทำไมมันน้อยจัง เดี๋ยวนะ แล้วเยติมาราคาเท่าไหร่วะคือเยติทั้งหมดห้าตัวรวมเป็นเอ่อไอ้นี่หนึ่งตัวใช่ไหมแล้วก็ไอ้นี่อีกห้าตัวรวมเป็นไอ้ไทนิกทุกคนเอนเจรัสน่าสนใจอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันเอ่อพิกเซลเดี๋ยวนะพิกเซลอาร์โกนี่พิกเซลอาร์โกนี่ราคาหนึ่ง billion เลยเหรอโอ้แล้วประเด็นคือใช้ห้าตัวเพื่อเป็นไทนิกอืมเวลางั้นก็ราคาประมาณสักเอ่อหกไปดิราคาหก billion ต่อหนึ่งตัวอือฮึอันนี้คือราคาสามร้อยโอ้ยแพงเอาเรื่องเนี่ยไม่ธรรมดาทุกคนอ่าฮะอันนี้จะคอกกี้เอ้ยตัวอะไรวะอื มอ่างั้นเดี๋ยวพี่พี่หาซื้อฮิวเออตัวไหนก็ได้แล้วกันไหนก็เออจะสรุปผลการสุ่มฮิวแล้วโอ้ยพี่ปูแม่งราคาห้าสิบเลยเออคือปกติมันน่าจะยี่สิบไม่เหรอวะ ราคามันก็แพงเกินโอ้โหดูดูการขายของแต่ละคนแดงเถือกขนาดนี้แป๊บหนึ่งนะไปขอเออหาของดีๆก่อนอันนี้ราคาสิบหกอือฮึน่าสนใจอยู่เหมือนกันแป๊บหนึ่งทดเอาไว้ก่อนอันนี้ไม่เอาเดี๋ยวนะไม่อยากได้ใช้นี่เรนโบว์อะไรเงี้ยอันนี้ราคาสิบสองเจ้ามังกี้ไมนิ่งเอามามามาทะเลน้ำลึกสักสี่ตัวแล้วกัน อ่ะโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราซื้อสี่ตัวก่อนแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ค่อยหาซื้อต่อแล้วกันอืมแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้มาอีกหรือเปล่าเพราะว่าพรุ่งนี้พี่ไปทำธุระทุกคนอ่ะงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สมมติไม่ได้ฮะ